สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการแหล่งข่าวเล่ามาอยู่กับคุณเป๊ปซี่เสริมสุขและดิฉันนุ่นตะวันรุ่งนะคะ เรื่องของการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐจริงๆก็เลือกตั้งกันตั้งแต่ สาม พฤศจิกายน มาจนถึงตอนนี้เนี่ยการนับคะแนนยังไม่สะเด็ดน้ำเลย
อืมผิดคาดนะ
ค่ะ
คือคือคิดว่า วันเดียวเนี่ยมันน่าจะเห็นลางๆได้
น่าจะรู้เรื่อง ค่ะ
ว่าใครจะเป็นประธานาธิบดีคนต่อไปเนี่ยนะครับคือคะแนนที่ออกมาในแต่ละรัฐเนี่ยคะแนน
อืม
electoral vote เนี่ยนะครับมันจะไม่เหมือนกันเนาะ
อืม
ก็เหมือนกับประเทศไทยเนี่ยครับที่มีหลากหลายจังหวัดประชาชนมากน้อยจำนวนสสก็แตกต่างกันในสหรัฐอเมริกาในแต่ละรัฐแคลิฟอร์เนียก็ห้าสิบห้าคน
ค่ะ อืม ค่ะ
ฟลอริดาก็ยี่สิบเก้าคน
อืม
ตอนนี้ก็ ทั้งหมดมันทั่วประเทศนะครับเขาก็จะมีตัวแทนในแต่ละรัฐเนี่ยที่เรียกว่า electoral college electoral vote นี่นะครับห้าร้อยสามสิบแปด
อา
กึ่งหนึ่งเนี่ย
สองร้อยเจ็ดสิบ
สองร้อย
หกสิบเก้าแหละคือครึ่งนะคะ
หกสิบเก้าต้องได้สองร้อยเจ็ดสิบนะครับ
ใช่
แล้วก็มันก็เคยมีไม่เคยมีกรณีนะครับชนกัน
อืม
สอง หกเก้าเนี่ยชนกับสองหกเก้าเนี่ย
ค่ะ
ถ้าเกิดอย่างนี้ขึ้นมันจะไปยังไงนะครับแต่ว่าขณะนี้สถานการณ์ล่าสุดคือวันนี้ครับช่วงนี้ตอนนี้ก็ทุ่มครึ่ง
ค่ะ
ที่นิวยอร์กก็เป็นเจ็ดโมงเช้า
เจ็ดโมงครึ่ง อ่า
แล้วตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนมาเนี่ยครับความเคลื่อนไหวเนี่ยในเรื่องของการนับคะแนนเนี่ยก็ไม่ไม่เปลี่ยนแปลงมากนะครับแต่คาดว่าวันนี้ทั้งวันเนี่ยน่าจะได้ข้อยุติเพราะว่าตอนนี้ก็เหลือรัฐอีกห้ารัฐที่คะแนนยังไม่ชัดเจนนะครับเดี๋ยวไปดูกราฟิกที่เอามาให้ดูนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของห้ารัฐที่ยัง ไม่ได้ข้อยุตินะครับแล้วก็เป็นประเด็นที่ตอนนี้ก็ติดตามกันนะครับก็มีห้ารัฐในฝั่งตะวันตกครับเนวาดา มีตัวแทนอยู่หกครับ อาริโซนานั้นมีตัวแทนอยู่สิบเอ็ดนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของฝั่งตะวันออกนั้นเพนซิลเวเนียมียี่สิบ
อืม
นอร์ทแคโรไลนามีสิบห้านะครับแล้วก็จอร์เจียเนี่ยสิบหก
ค่ะ
ขวามือสุดนะครับจะเห็นคะแนนตอนนี้ครับ สองร้อยห้าสิบสามต่อสองร้อยสิบสามนะครับแต่ว่าบางสำนักข่าวเนี่ยก็เพิ่มเป็นสองร้อยหกสิบสี่เลย
ค่ะ
กึ่งหนึ่งก็สองร้อยเจ็ดสิบนะครับไปบวกเป็นสองร้อยหกสิบสี่เลยเนี่ยครับเขาก็เอาอาริโซนาเนี่ยไปบวก
ค่ะ
แต่ว่าขณะนี้จนขณะนี้ตอนนี้เนี่ยครับล่าสุดเนี่ยอาริโซนาเนี่ยนะครับยังนับคะแนนไม่จบ แล้วยังมีอีกประมาณ
อืม
ห้าแสนถึงหกแสนเนี่ยนะครับแล้วคะแนนในส่วนนี้เนี่ยมันก็มีส่วนที่จะพลิกผันได้นะครับแต่ถ้า ทางไบเดนเนี่ยนะครับชนะที่เนวาดากับอาริโซนาซึ่งสองรัฐนี้ขณะนี้เวลานี้ไบเดนนำอยู่ทั้งสองรัฐนะครับ
โอ้
ถ้าชนะสองรัฐนี้เนี่ยเข้าป้ายสองร้อยเจ็ดสิบ
คือเป็นประธานาธิบดีได้เลย
ใช่ครับก็ไม่ต้องไปลุ้นกันนะครับเดี๋ยวไปดูคะแนนล่าสุดตอนนี้นะครับสถานการณ์
นะคะ
ของเนวาดานะครับ สถานการณ์ขณะนี้เนี่ยคือเนวาดานี่จะช้ามากแล้วก็คะแนนก็ถือว่าไม่เยอะนะครับแล้วก็นับไปแล้วเนี่ยแปดสิบ แปดสิบกว่าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
ในส่วนนี้นี่ไบเดนนี่นำอยู่แค่ เจ็ดพัน กว่านะครับ
อื
แล้วก็ Electoral Vote เนี่ยมีอยู่ หก คาดว่าในวันพรุ่งนี้นี่น่าจะมีความชัดเจนนะครับ
ค่ะ
ในส่วนของเนวาดานั้นก็ที่ผ่านมาครับก็ถือว่าเป็นฐานเสียงของพรรคเดโมแครตนะครับ แล้วในครั้งนี้เนี่ยก็คาดว่าทางไบเดนเนี่ยน่าจะชนะได้ ไปดูอีกรัฐหนึ่งนะครับ อันนี้โอ้โหเป็นประเด็นใหญ่มากครับอาริโซนา
ค่ะ
ขณะนี้มีการชุมนุมประท้วงของผู้สนับสนุนของทรัมป์นะครับ
อืม
แล้วอาริโซนาขณะนี้เนี่ยสถานการณ์เนี่ยก็เหมือนกับว่าไบเดนเนี่ยนะครับจะจะชนะได้ สิบเอ็ด Electoral Vote นะครับ คะแนนนำห่างกันอยู่เนี่ยครับประมาณ หกหมื่นแปดพัน
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของอาริโซนาเองเนี่ยครับนับคะแนนไปแล้วนี่ประมาณ เก้าสิบ กว่าเปอร์เซ็นต์
โอ้ คือจริงๆแอริโซนาเนี่ย ถ้าจำกันได้ครั้งที่แล้วมันเป็นพื้นที่ของ ริพับลิกันนะคะ
ใช่ครับอาริโซนานี่ตลอดช่วงที่ผ่านมาเนี่ยครับในการเลือกตั้งตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าสอง นะครับตอนนั้นจอร์จบุชซีเนียร์เนี่ยครับเป็นเป็นประธานาธิบดีจนถึง สองพันสิบหก อ่าในภาพที่เห็นเนี่ยนะครับ เป็นเป็นต้องบอกว่าเป็นที่มั่นของริพับลิกันเลย
อ๋อ ก็คือเป็นตัว อาร์ สีแดงตลอดเลยนะคะ
ใช่ครับ
ก็จะมี
แล้วหนึ่ง
หนึ่งเก้าเก้าหก เนี่ยที่เป็นเดโมแครต
ใช่ครับหนึ่งเก้าเก้าหกสมัยนั้นเป็นคลินตันครับ
ค่ะ
แล้วหนึ่งเก้าเก้าหกนั้นก็เป็นช่วงที่คลินตันชนะจอร์จบุชซีเนียร์นะครับ
ค่ะ
เพราะว่ามีปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยคลินตันก็เข้ามาแล้วก็เป็นครั้งแรกตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดสอง ครับที่ทางเดโมแครตชนะนะครับแต่ว่าขณะนี้สถานการณ์เนี่ยอาจจะซ้ำรอยปี หนึ่งเก้าเก้าหก นะครับเหตุผลหนึ่งที่มีการรายงานกันในสื่อของสหรัฐอเมริกาครับพูดถึงสถานการณ์ที่ โดนัลด์ทรัมป์เนี่ยนะครับวิพากษ์วิจารณ์จอห์นแมคเคนเนี่ยตลอดช่วงที่ผ่านมาจอห์นแมคเคนนี่ นุ่นจำได้เนาะ
ค่ะ เป็นเป็น
ก็
เป็นคนที่โด่งดังเลยแหละ แล้วก็เป็นสว แต่เขาก็อยู่พรรคเดียวกับทรัมป์นะ
ใช่ครับจอห์นแมคเคนนี่ก็เป็นวีรบุรุษสงครามเวียดนาม
ค่ะ
แล้วก็เป็น ริพับลิกัน senior นะครับที่ทรัมป์เนี่ยทะเลาะกันก็คือไม่ค่อยชอบกัน
อืม
ทรัมป์นี่จะวิพากษ์วิจารณ์ต่อว่าแมคเคนตลอดเวลานะครับปัจจุบันนี้แมคเคนนี่เสียชีวิตไปแล้วแล้วก็มีจังหวะเนี่ยทรัมป์ก็จะตำหนิวิจารณ์ตลอดจนภรรยาของทาง
แมคเคน
จอห์นแมคเคนเนี่ยนะครับไม่พอใจไม่สบายใจมากนะครับแล้วก็ในการเลือกตั้งครั้งที่ผ่านมาเนี่ยภรรยาของจอห์นแมคเคนก็ประกาศครับสนับสนุน ผู้สมัครของพรรค เดโมแครตก็คือโจไบเดนเนี่ยนะครับแล้วก็เป็นเหตุผลสำคัญนะครับที่ทำให้มีการวิเคราะห์กันว่าสถานการณ์ในอาริโซนาเนี่ยนะครับ
โจไบเดน
สิบเปอร์เซ็นต์ ของริพับลิกันในรัฐอาริโซนาเนี่ยนะครับหันมาเทเสียงสนับสนุนให้กับทางไบเดน
อืม
แล้วก็ทำให้ไบเดนเนี่ยนะครับขึ้นมีคะแนนนำขณะนี้ หกหมื่นแปดพัน คะแนน
ค่ะ
ก็มีความเป็นไปได้นะครับว่าอาริโซนาเนี่ย วันนี้น่าจะมีความชัดเจนนะครับว่าทางไบเดนน่าจะพลิกชนะแต่ว่าตอนนี้ก็มีการชุมนุมของผู้ประท้วงเหมือนกับว่าไม่พอใจแล้วก็มีการกล่าวหาในเรื่องของการนับคะแนนอะไรเนี่ยครับ
ค่ะ
อีกสามรัฐเราไปดูนะครับ ในเพนซิลเวเนียนะครับสถานการณ์ในเพนซิลเวเนียนี่ขณะนี้ ไบเดนตามตามทรัมป์อยู่เนี่ยครับแสนหกหมื่นสี่พัน
ค่ะ
ซึ่งไม่น่าเชื่อนะครับเมื่อวานนี้ทรัมป์นำอยู่หกแสนห้าหมื่น แล้วตลอดช่วงวันช่วงที่ผ่านมาเนี่ยนะครับก็ คะแนนจากเมลเนี่ยนะครับที่มีการส่งทางไปรษณีย์เนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับจะเป็นพวกของเดโมแครตของโจไบเดนเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
แล้วมีการนับคะแนนจาก หกแสนห้าหมื่น เนี่ยนะครับมาเหลือ หนึ่งแสนหกหมื่นสี่พัน แล้วสถานการณ์ล่าสุดขณะนี้เนี่ยนะครับก็มีการรายงานว่ามีความเป็นไปได้มากเช่นกันครับว่าที่เพนซิลเวเนียเนี่ยไบเดนเนี่ยนะครับอาจจะพลิกขึ้นมาชนะแล้วได้ electoral vote เนี่ยยี่สิบทั้งยี่สิบคนใน รัฐเพนซิลเวเนียไปเลย
อ๋อ ซึ่งมันก็เยอะอะนะ
ใช่ครับเพราะว่าคะแนนคะแนนที่ยังไม่ได้นับตอนนี้นะครับก็บอกว่ามันก็มีในส่วนของของพิตสเบิร์กมีของฟิลาเดลเฟียซึ่งก็เป็นฐานที่มั่นของทางไบเดนอันนี้ก็ต้องดูครับเพราะว่าเพนซิลเวเนียนี้ถ้าไบเดนพลิกกลับมาชนะได้นี่นะครับ
อืม จบแล้วค่ะ
ก็จบเลยก็ถือว่าจบเลยและคะแนนเนี่ยนะครับถึงแม้ถ้าชนะเพนซิลเวเนียนะครับแล้วเนวาดากับทางอาริโซนาไม่ไม่ชนะนะสมมุตินะครับก็จะได้สองร้อยเจ็ดสิบสาม
อืม อืม ใช่ เพราะตอนนี้เขามี สองห้าสาม ในมือแล้วนะคะ
ใช่ครับ แต่ถ้าเกิดว่าชนะเพนซิลเวเนียด้วยเนี่ยคะแนนก็จะ เพิ่มขึ้นไปอีกยี่สิบเป็นสองร้อยเก้าสิบนะครับ
กระฉูดเลย ค่ะ
อีกสองรัฐครับนอร์ทแคโรไลนานะครับ นอร์ทแคโรไลนานั้นขณะนี้ก็ตามอยู่ เจ็ดหมื่นหกพันแล้วนับไปแล้วนี่ก็
ค่ะ
เก้าสิบกว่าเปอร์เซ็นต์เหมือนกันนะครับมี Electoral Vote ทั้งหมด สิบห้า ครับ อันสุดท้ายครับไปดูจอร์เจียนะครับ จอร์เจียนั้นก็ต้องบอกว่าเป็นฐานที่มั่นของริพับลิกันตลอดเวลาที่ผ่านมาเช่นกันนะครับเพราะว่าในส่วนของตั้งแต่ การเลือกตั้งในช่วงก่อนหน้านี้เนี่ยคือจอร์เจียนี่เป็นเป็นพื้นที่สีแดงเลยของของริพับลิกันเลย
ค่ะ
แล้วก็คะแนนขนาดนี้นี่เมื่อเมื่อคืนนะครับ ตอนช่วงเที่ยงบ้านเราก็เที่ยงคืนของที่สหรัฐเนี่ยนะครับคะแนน ไบเดนเนี่ยตามอยู่ สามหมื่น
อืม
แล้วก็ ลดเหลือ สองหมื่นสามพัน นะครับแล้วมาล่าสุดครับเมื่อกี้นี้ทาง ซี เอ็น เอ็น ก็เอาตัวเลขมารายงานหลังจากที่มีคะแนนล็อตใหม่เข้ามาเนี่ยครับก็ตอนนี้ทรัมป์นำอยู่ หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยสี่สิบ
ค่ะ
ซึ่งสถานการณ์ที่จอร์เจียนั้นก็บอกว่ามีความเป็นไปได้เช่นกันนะครับว่าที่ทางไบเดนนั้นจะพลิกขึ้นมาชนะได้ในช่วงแรกนี่จอร์เจียนี่นำอยู่ประมาณ
อ๋อสูสีนะ
หนึ่งแสนเลยนะ
ค่ะ
เป็นสถานการณ์ เดียวกันกับที่ทางวิสคอนซินกับมิชิแกนนะครับ
อ๋อ
ซึ่งในมิชิแกนกับ วิสคอนซินนั้นก็นำกันอยู่เป็นแสนครับรวมถึงที่เพนซิลเวเนีย
Wisconsin ค่ะ ค่ะ
แล้วก็สถานการณ์ที่เอามาให้ดูนะครับเป็นสถานการณ์ล่าสุดของคะแนนตอนนี้ซึ่งยังไม่สามารถเคาะได้เดี๋ยวไปดู ไปดูในส่วนของแผนที่นะครับเอาให้ดูเปรียบเทียบกันนะครับของเมื่อปี สองพันสิบหก กับที่เป็นอยู่ปัจจุบันนะครับเดี๋ยวขึ้นคู่กันอันนี้เป็นเหตุการณ์ปี สองพันสิบหก ครับเราจะเห็นนะครับว่าอาริโซนาเนี่ยก็เป็นช่วงนั้นเป็นสีแดงนะครับ
คือเป็นของ Republican นะคะ
อ่าอันนี้ขึ้นคู่กันนะครับขวามือนี่ก็เป็นสถานการณ์ล่าสุดครับเราก็จะเห็นว่าจุดที่มีการเปลี่ยนไปนะครับก็คือวิสคอนซินกับมิชิแกนเนี่ยปี สองพันสิบหก นั้นทรัมป์ชนะครับ
ค่ะ
แต่ว่ามาปี สองพันยี่สิบ นี่
โอ้ มันกลายเป็นสีน้ำเงินนะคะ
ฉิวเฉียดมาก แล้ววิสคอนซินนี่ ข่าวก็บอกว่าทางทรัมป์เนี่ยนะครับได้ร้องให้มีการนับคะแนนใหม่เพราะว่าชนะกันเนี่ย หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เอง
ค่ะ
ซึ่งตามกฎกติกาเนี่ยครับถ้าชนะกันไม่ถึง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยสามารถเรียกให้มีการนับคะแนนใหม่ได้
โอ้
แล้วก็ในในภาพที่เห็นนี่ก็จะเห็นในส่วนของ เนวาดานะครับซึ่งเนวาดาเนี่ยก็อยู่ทางตะวันตกเฉียงเหนือของของอาริโซนา
ค่ะ
ปี สองพันสิบหก นั้น เป็นเดโมแครตนะครับที่ชนะส่วนอาริโซนาเนี่ยปีนี้ถ้าสถานการณ์พลิกเป็นไบเดนชนะเนี่ยก็ต้องบอกว่าก็เป็นครั้งประวัติศาสตร์เหมือนกัน
อืม ค่ะ นี่นะคะก็เป็นสถานการณ์ในผลของการเลือกตั้งที่ยังคงนับกันไม่สะเด็ดน้ำก็คิดว่าพรุ่งนี้น่าจะชัดเจนมากขึ้นนะคะพูดถึงขณะเดียวกันสถานการณ์โควิด สิบเก้า ในสหรัฐก็ต้องบอกว่า ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาเนี่ยถือเป็นประเทศแรกนะคะที่ติดเชื้อรายวันทะลุแสนแล้วก็มากที่สุดในประวัติของสหรัฐตั้งแต่มีการระบาดของโควิดเลยช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวนะคะเดี๋ยวช่วงหน้าวิเคราะห์การเมืองไทยกันบ้างคณะกรรมการปรองดองดูเหมือนความหวังจะริบหรี่ซะเหลือเกินเดี๋ยวรายละเอียดเป็นอย่างไรวิเคราะห์กันช่วงหน้าค่ะ หลังจากเมื่อวานมีการแถลงของคณะประชาชนปลดแอกนะคะที่ออกมานัดชุมนุมกัน แปด พฤศจิกายนนี้ชุมนุมใหญ่ สี่โมงเย็นที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยพร้อมกับประกาศจุดยืนไม่ขอเข้าร่วมคณะกรรมการสมานฉันท์ด้วยนะคะ
อืม อืม ก็เมื่อวานนี้ก็ เวลาชุมนุมก็ต้องตีปี๊บอย่างที่ทำมาตลอดนะครับตั้งแต่ ครั้งแรกที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยก็พูดถึงอะไรเบิ่มเบิ่มอะไรเนาะ
ค่ะ
แล้วก็ไปที่ธรรมศาสตร์ จากธรรมศาสตร์มาก็ชุมนุม สิบสี่ ตุลาแล้วก็ ล่าสุดนี่ก็นัดชุมนุมใหญ่ครั้งนะครับก็ทุกครั้งก็เราบอกว่าต้องเป็นนัดชุมนุมใหญ่นะครับก็เป็นวันอาทิตย์ที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย
อา ค่ะ
แล้วก็มีการทำหนังสือทำในส่วนของโซเชียลนะครับชี้แจงหมู่มวลสมาชิกเพราะว่าผมว่าส่วนหนึ่งก็คง คงเบื่อหน่ายเหมือนกันเพราะชุมนุมแล้วเนี่ยมัน
อืม
พยายามบอกว่าเนี่ยเราชนะแล้วเนี่ยแต่ที่ผ่านมาเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรคืบหน้า
ค่ะ
แล้วก็ในส่วนของผู้ชุมนุมเองก็ต้องชื่นชมนะครับในส่วนที่ไม่ใช้ความรุนแรงไม่ยึดสถานที่ราชการอะไรเนี่ยครับก็ทำให้
อ้อ
ยังมีความชอบธรรมในการเคลื่อนไหวแต่ว่าข้อเรียกร้องเนี่ยที่ออกมาเนี่ยครับในคำที่ทางเครือข่ายเขาส่งกันแล้วก็ในของกลุ่มคณะราษฎรเนี่ยนะครับก็มีการ พูดกันแล้วในข้อความที่ใช้เนี่ยครับเราชนะได้หรือเปล่า
อืม
เราจะเดินไปสู่จุดไหนเราจะทำให้จบในรุ่นเราได้จริงหรือไม่
ค่ะ
ชนะได้หรือเปล่านี่โอ้โหมันไม่มีทางชนะเลยไม่เห็นว่าจะชนะได้ยังไงนะครับถ้าถ้าเราไปดูเงื่อนไขที่มีการเรียกร้องเนี่ยครับตั้งแต่หนึ่งนายกลาออก
ค่ะ
สองร่างรัฐธรรมนูญทั้งฉบับ
อืม
แล้วสามเนี่ยนะครับไปพูดถึงเรื่องของการปฏิรูปสถาบันเนี่ย
อืม
ประเด็นเรื่องนายกลาออกเนี่ยครับเราก็วิเคราะห์มาตลอดว่าสถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยมันไม่ได้มีทิศทางอะไรไปในทิศทางนั้นเลย
ค่ะ
แล้วก็ความเป็นเอกภาพในส่วนของพรรคร่วมรัฐบาลหลังเปิดสภามาเนี่ยนะครับก็ต้องบอกว่ายังไม่ได้มีความขัดแย้ง
อืม
ในประเด็นในเรื่องของรัฐธรรมนูญเนี่ย ขณะนี้สภาก็พิจารณาเรื่องนี้อยู่นะครับจะออกไปในส่วนของสสลตั้ง ร่างทั้งฉบับหรือไม่เนี่ยก็เป็นเรื่องที่ยังไม่สามารถคาดเดาได้แต่ว่าเป็นขบวนการขั้นตอนที่อยู่ในสภาผู้แทนราษฎร
ค่ะ อืม
เรื่องสุดท้ายนี่ไม่ต้องพูดเลยครับประเด็นนั้นมันไม่ไม่มีอยู่แล้วนะครับแต่ว่า
ค่ะ
ในโซเชียลเนี่ยก็มีการชี้แจงแล้วก็ทำความเข้าใจเรียกให้มาร่วมระดม ชุมนุมกันบอกว่าอย่าไปคิดในเรื่องว่ามันจะต้องชนะเนี่ยบอกว่าถ้าทุกคนออกมาให้ได้มากที่สุดเนี่ยเราได้ขับเคลื่อนกงล้อประวัติศาสตร์นี้ไปข้างหน้าร่วมกันแล้วซึ่งตรงนี้ก็ถือว่าน่าจะพอใจแล้วอะไรประมาณนี้ครับ
อืม ค่ะ อืมนะคะ
อันนี้ก็เป็นการอะไรตีปี๊บเพื่อที่จะชุมนุมกันในในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้นะครับแต่ว่าประเด็นที่ทางแกนนำออกมาไม่ร่วมในส่วนของคณะทำงานแก้ปัญหาขัดแย้งปลองดองสมานฉันท์เนี่ยนะครับโอ้โหวันนี้ก็ทำให้การเคลื่อนไหวในสภานี่ต้องกลับมาทบทวนเหมือนกันนะนุ่น
อาทิตย์นี้ นะคะ อืม ค่ะ ค่ะ แต่วันนี้เหมือนก็มีหลาย ๆ ท่านออกมาให้สัมภาษณ์นะคะ ก็บาง บางท่านก็บอกเออรอดูสถานการณ์ก่อน อย่างลุงป้อมก็บอกว่าเอาไม่แน่สักพักหนึ่งเขาอาจจะเปลี่ยนใจมาร่วมก็ได้ ก็ต้องมีสักวันหนึ่งแหละที่เขายอมร่วมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าในส่วนของคุณชวนเองเนี่ยไม่รู้ว่าจะยังไงต่อไปนะคะ
เพราะว่าท่าทีของท่านประธานชวนนั้นก็มีการทาบทามไปแล้วนะครับแต่ว่าเดินมาขนาดนี้แล้วเนี่ยประเด็นของคุณชวนเนี่ยก็ยังมีเรื่องที่เมื่อวานนี้เราก็รายงานให้ฟังนะครับในส่วนของประธานวุฒิอาจารย์พรเพชรวิชิตชลชัยเนี่ย
ค่ะ
ท่านก็ดูเหมือนจะไม่ค่อยสบายใจ
อืม
ในส่วนของคณะทำงานชุดที่สองที่ว่าเนี่ยนะครับแล้วเอาอดีตนายกมาเนี่ยนะครับตอนนี้ไม่ชัดเจนว่าเอ๊ะถ้าเป็นอย่างนี้แล้วจะมาร่วมหรือไม่แต่ว่าประเด็นสำคัญเลยในส่วนของคณะทำงานที่ว่านี่ครับถ้าตั้งในในสูตรหนึ่งของคุณจุลินทร์ลักษณะวิเศษ
ค่ะ อืม ค่ะที่เป็นเจ็ดฝ่าย
มีเจ็ดฝ่ายเจ็ดฝ่ายนี่นะครับหรือในสูตรที่สองของท่านประธานชวนนะครับ ทางคณะราษฎรเนี่ยหรือคณะนักศึกษาเนี่ยเขาก็ประกาศตัวชัดเจนนะว่าว่าไม่มาร่วมเนี่ย
ค่ะ
แล้วปัญหาที่มันเกิดขึ้นที่เป็นอยู่ที่มองว่าเป็นความตึงเครียดเนี่ยนะครับมันก็เป็นการจากการชุมนุมของนักศึกษาที่กดดันแต่ว่ามันก็
อืม
ไม่ได้ส่งผลในส่วนของในส่วนของรัฐบาลนะครับซึ่งนายกรัฐมนตรีก็ยืนยันในเรื่องนี้มาตลอดก็คงต้องติดตามดูนะครับว่าในสัปดาห์นี้จะมีความคืบหน้าในเรื่องของคณะทำงานเรื่องนี้อย่างไรเพราะว่าในส่วนของนักศึกษาเนี่ยประกาศชัดเจนแล้วว่ายังไงเนี่ยก็ไม่มาร่วมแน่นอน
ค่ะ อืม ไม่ร่วม อืม พูดถึงหนึ่งในข้อเรียกร้องของผู้ชุมนุมก็คือให้นายกลาออกนะคะคือมันมีประเด็นหนึ่งว่า สอง ธันวาคมนี้เนี่ยศาลรัฐธรรมนูญจะนัดอ่านคำวินิจฉัยคดีที่ท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยยังคงพักอยู่ในบ้านพักทหาร แม้ว่าจะเกษียณจากการเป็นผู้บัญชาการทหารบกไปแล้วเนี่ยนะคะก็ปรากฏว่ามีการหยิบยกเรื่องนี้มาว่าอาจจะเหมือนกับว่าสะเทือนเก้าอี้ของท่านนายกได้
โอ้แล้วในโซเชียลนี่ก็มีการปล่อยข่าว fake news นะครับบอกว่าเนี่ยมีสัญญาณลงมาจากข้างบนให้นายกต้องออกและในวันที่สองนี้ศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยนะครับเอาผิดต้องออกจากตำแหน่งนี่นะครับคืออันนี้ในโซเชียลเนี่ยก็เป็นอะไรที่มีลักษณะของการปลุกระดมบิดเบือน
ค่ะ
fake news ตลอดช่วงที่ผ่านมา
ค่ะ
เหมือนอย่างกรณีที่เราเคยมาคุยกันครับเรื่องของขบวนเสด็จเมื่อวันที่สิบสี่ตุลาคมเนี่ยครับที่พวกในโซเชียลอะไรก็ปล่อยข่าวว่าขบวนเสด็จนี้ มีเจตนาที่จะเข้ามาในพื้นที่ทั้งที่เส้นทางเดิมไม่ได้มาอยู่ในเส้นตรงนี้อะไรเงี้ยครับ
อืม ค่ะ
ก็เป็นการบิดเบือนครั้งนี้ก็เช่นกันนะครับแล้วก็ในส่วนนี้เองเนี่ยคงต้องเล่าถึงเรื่องที่มีการ ส่งเรื่องไปที่ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับให้มีการวินิจฉัยเนี่ยเพราะเห็นว่าการกระทำของนายกรัฐมนตรีที่ยังพักในบ้านพักของทางของทหารอยู่เนี่ยนะครับถือว่าเป็นเรื่องที่มีปัญหาทางจริยธรรมอย่างร้ายแรง
ค่ะ
แล้วก็อีกอันหนึ่งก็มองว่าเนี่ยเป็นการรับประโยชน์อื่นใดจากฝ่ายราชการ
อืม
เหมือนกับเข้าไปพักในบ้านพักราชการซึ่งในประเด็นนี้ทางกองทัพบกก็มีการชี้แจงนะครับว่าบ้านที่นายกรัฐมนตรีอยู่ปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่บ้านพักสวัสดิการของข้าราชการในกองทัพบก
อืม ค่ะ
แต่เป็นบ้านพักรับรองที่ทางกองทัพบกเนี่ยแหละครับจัดเตรียมไว้แล้วก็สามารถที่จะให้คนนอกที่เคยทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองให้ประโยชน์ทำประโยชน์ให้กับกองทัพนะครับอย่างในกรณีของพลเอกประยุทธ์เนี่ยท่านก็เป็นเป็นอดีตผบทบและเป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็ทำประโยชน์ให้กับบ้านเมืองทางกองทัพเนี่ยเขาก็มีบ้านที่อยู่ที่ปัจจุบันเนี่ยนะครับอยู่ในกรมฐานราบที่หนึ่งเนี่ยครับตรงนี้ก็เป็นในส่วนของการชี้แจงของทางกองทัพบก
อืม อืม อืม
ว่ามันมีระเบียบกติกายังไงแล้วบ้านที่พักอยู่เนี่ยไม่ใช่บ้านพักสวัสดิการที่จะต้องเป็นข้าราชการของกองทัพบกซึ่งปัจจุบันนี้พลเอกประยุทธ์ไม่ได้เป็นแล้วแต่ว่าท่านท่านพักบ้านที่ท่านพักอยู่นี่นะครับเป็นบ้านพักรับรองอันนี้ก็คือการชี้แจงในส่วนของกองทัพบกไปยังศาลรัฐธรรมนูญซึ่งศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยนะครับก็รับคำชี้แจงแล้วก็เห็นว่ามีหลักฐานจากทั้งสองสองฝ่ายเนี่ยครับพอที่จะวินิจฉัยได้ซึ่งในวันที่สองเนี่ยนะครับช่วงบ่ายสามโมงก็จะมีคำวินิจฉัยในประเด็นเรื่องนี้นะครับก็คงต้องต้องรอครับแต่ว่าในส่วนของโซเชียลนั้นคาดว่าก่อนถึงวันที่สองเนี่ยน่าจะมีการตีปี๊บสร้างข่าวบิดเบือนสถานการณ์เพราะว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาพอมีเหตุการณ์อย่างเงี้ยก็พยายามจะโยงมาเป็นเรื่องการเมือง
ค่ะ อืม อืม
แล้วก็บอกว่าในวันที่สองธันวาคมนั้นก็เป็นสถานการณ์ที่เหมือนกับว่าผู้ใหญ่ในบ้านเมืองเนี่ยต้องการให้พลเอกประยุทธ์เนี่ยออกจาก การเป็นนายกรัฐมนตรีไม่ให้เสียหน้าก็คือให้ศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยแหละครับมีคำวินิจฉัยว่าสิ่งที่ทำอยู่นั้นขัดจริยธรรมอย่างร้ายแรงก็ถือว่า
โอ้โฮ อืม
เป็นเรื่องของมโนหรือไม่เดี๋ยวไปลุ้นกันครับสอง
ค่ะ ธันวาคมนี้ใช่ค่ะช่วงนี้เราพักกันครู่เดียวนะคะช่วงหน้าเดี๋ยวตามกันต่อเรื่องของความคืบหน้าการแก้ปัญหาความไม่สงบในจังหวัดชายแดนใต้ค่ะ
ธันวาคม
กลับมาช่วงนี้นะคะติดตามการแก้ปัญหาความไม่สงบในพื้นที่ชายแดนใต้ด้วยการสร้างงานสร้างอาชีพตามโครงการสามเหลี่ยมมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนนะคะ
ครับ
ซึ่งโครงการนี้เนี่ยก็ได้รับความร่วมมือจากภาคเอกชนนะคะเป็นบริษัทเฟอร์นิเจอร์นะคะบริษัทเอ่อ
Superb
อ่า Creation
Superb Creation Furniture
ใช่ค่ะ คือบริษัทนี้ก็เข้ามาตั้งโรงงานผลิตในปัตตานีนะคะซึ่งก็ได้การรับปากจากทางภาครัฐว่าเออจะช่วยอุดหนุนเรื่องของค่าขนส่งให้นะคะ
ครับ
เพื่อจะได้ช่วยลดต้นทุน เพราะว่าการที่เขาไปตั้งโรงงานตรงนั้นเนี่ยเขามี cost เพิ่ม แทนที่เขาจะอยู่ในพื้นที่
ใช่ครับ
อี อี ซี เนี่ยมันขนส่งสะดวก ทีนี้ตอนแรกก็มีการเหมือนกับว่าถ้าไม่ได้รับความช่วยเหลือเนี่ยจะไปเช่าโรงงานที่ชลบุรีแล้วนะ จะปรับแผนแล้วนะ แต่ปรากฏว่ารัฐบาลเนี่ย เคาะมาแล้วว่าอยากจะสนับสนุนแต่ว่าเป็นในรูปแบบของการชดเชยส่วนต่างนะคะ
ใช่ครับก็คืออันนี้ก็เป็นข้อเรียกร้องแต่แรกนะครับเพราะว่ามีการไปทาบทามคุณสุเมธเนี่ยสุขพันธ์โพธารามที่เป็นผู้บริหารแล้วก็ตัดสินใจมาตั้งโรงงานที่หนองจิกซึ่งเราก็รายงานมาตลอดนะครับแล้วก็ในช่วงตลอดหนึ่งปีที่ผ่านมาเนี่ยคำสัญญาที่ทางภาครัฐให้ไว้เนี่ยครับที่ว่าจะช่วยชดเชยในเรื่องของค่าขนส่งที่จะต้องส่งเฟอร์นิเจอร์สำเร็จรูปเนี่ยนะครับจากทางหนองจิกเนี่ยครับ
อืม ค่ะ
มาที่ทาง หาดเทพาตรงตรงท่าเรือที่สงขลาเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
ค่าใช้จ่ายเนี่ยก็สูงคอนเทนเนอร์หนึ่งเนี่ยประมาณห้าร้อย ห้าร้อยเหรียญ
อืม
ซึ่งตรงนี้ก็เป็นข้อเรียกร้องมาตลอดแต่ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมาเนี่ยครับมันก็ เดินหน้าไม่ได้เหมือนกับว่ามีการพูดคุยกันแล้วแต่ก็ยังไม่ได้ข้อยุติและเมื่อสัปดาห์ที่แล้วพลเอกประวิตรเนี่ยนะครับก็เชิญอธิบดีเชิญข้าราชการระดับชั้นผู้ใหญ่รวมถึงการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับมาปรึกษาหารือพูดคุยกันว่าเอ๊ะมันจะต้องผลักดันขับเคลื่อนเนี่ยไม่งั้นบริษัทซูเพิร์บเนี่ยเขาก็จะอยู่ไม่ได้เพราะว่าค่าใช้จ่ายในเรื่องขนส่งเนี่ยนะครับจากหนองจิกไปที่ท่าเรือสงขลาแล้วก็ไปถึงไปสหรัฐอเมริกาเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
มันจะแพงแล้วก็เขาไม่สามารถที่จะแบกรับต้นทุนตรงนั้นได้
ค่ะ
ในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับก็มีการไปเช่าพื้นที่โรงงานที่ชลบุรีเพราะเตรียมที่จะปรับแผน
อืม
หยุดขยายการผลิตในส่วนของหนองจิกเนี่ยครับ
ค่ะ
แล้วจะให้เป็นเรื่องของการตัดต่อตัดเย็บอย่างเดียวแต่ว่าจะไม่ทำประกอบเฟอร์นิเจอร์เป็นชิ้นเนี่ยนะครับแต่หลังจากที่พลเอกประวิตรท่านลงมาสั่งการเนี่ยนะครับทาง
อืม
คุณสุเมธเนี่ยก็เห็นถึงความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นก็ดีใจนะครับว่าไอ้สิ่งนี้เนี่ยมันอาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งที่ทำให้โรงงานเนี่ยสามารถกลับมาขยายธุรกิจในพื้นที่ได้นะครับ
ค่ะ
และสิ่งที่คุณสุเมธก็ตั้งความคาดหวังไว้ครับว่าในกรณีนี้ถ้าทางภาครัฐช่วยเหลืออย่างจริงจังเนี่ยนะครับแล้วทำให้ลดต้นทุนในเรื่องของค่าขนส่งเนี่ยนะครับทางคุณสุเมธเนี่ยบอกว่ามีนายทุนนะครับผู้ลงทุนจากต่างประเทศในเรื่องของเฟอร์นิเจอร์ที่อยู่เซินเจิ้นเนี่ยนะครับ
อืม
เคยลงมาดูในปัตตานีแล้วก็มีความสนใจมากถ้าเรื่องนี้มันเดินหน้าได้เนี่ยนะครับแล้วลดต้นทุนภาครัฐเข้ามาสนับสนุนเนี่ยมีความเป็นไปได้ครับว่าในอนาคตเนี่ยมันก็อาจจะมีโรงงานที่ขณะนี้อยู่ระหว่างการ ที่จะโยกย้ายออกจากเซินเจิ้นนะครับส่วนหนึ่งก็ไปเวียดนามแต่ว่าบางส่วนก็มาไทยแต่ว่าไม่เคยที่จะลงมาที่หนองจิกปัตตานีนะครับอันนี้ก็อาจจะเป็นจุดพลิกเปลี่ยนสถานการณ์ได้เดี๋ยวไปฟังความเห็นของคุณสุเมธในเรื่องนี้นะครับที่เชื่อว่าเนี่ยเรื่องนี้อาจจะเป็นจุดที่อาจจะทำให้นักลงทุนจากต่างชาติเนี่ยนะครับทบทวนแล้วก็อาจจะต้องมาลงทุนในที่หนองจิกอย่างที่ทางสุเพิร์ฟทำเนี่ยครับ
อืม ค่ะ อืม
พรรคพวกเพื่อนฝูงก็ติดต่อมานะฮะจริงๆเขามาแล้วนะฮะเขามาตั้งแต่เราก็มีเนี่ยพรรคพวกซึ่งจริงๆเจ้าขนาดใหญ่กว่าเราอีกแต่เขาไม่ได้ทำโซฟาหนังอย่างเดียวเขาทำทุกอย่างเลยนะฮะก็ก็อันนี้จากอเมริกานะครับ
ครับ ครับ
เขาก็มามาด้วยมาที่ปัตตานีด้วยครับพี่เป๊ปซี่แล้วก็ก็ก็มาดูพื้นที่มาอะไรยังไงเราก็เล่าเล่าเล่าให้เขาฟังบอกว่า เนี่ยเราขอตามเหตุตามผลนะ แล้วก็ แต่ปรากฏว่าเราเองยังตอนนั้นยังเอาตัวไม่รอดนะฮะเลยเลยเลยเงียบไปนะครับตอนนี้ก็เลยหวังว่าที่ที่
อืม
ท่านประวิตรเนี่ยท่านได้ กรุณาเนี่ยมามาช่วยแก้ปัญหาเนี่ย ถ้าทุกอย่างราบรื่นได้เร็วเนี่ยผมก็ยังคิดว่ามันไม่สายเกินไปนะครับที่จะที่จะ
อืม
ที่จะชวนคนมา
ตอนตอนที่คุณเต้นไป เช่าโรงงานที่ชลบุรีนะครับตอนนั้นเหมือนกับถอดใจเลยนะเพราะตอนนั้นยังไม่มีข่าวคุณประวิตรมาว่าจะมาตรงนี้
ครับ ไม่เลยครับใช่ครับ
ก็แสดงว่ามีความเป็นไปได้ตอนนั้นก็มองว่าอาจจะต้อง ปรับแผนหรือว่าไม่ขยายการลงทุนที่หนองจิกหรือถึงเลวร้ายที่สุดก็คือ
ครับ ครับ
ถอนการลงทุนจากที่นี่ไปเลยแล้วสถานการณ์วันนี้หลังจากที่คุณประวิตรออกมานี่นะครับเป็นยังไงครับท่าทีของของทางโรงงานเรื่องนี้
ครับ ครับเรียกว่าเดิมทีอย่างที่พี่ๆน้องๆเห็นเนี่ยเราก็ผลิตเฟอร์นิเจอร์ตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยที่นี่เนี่ยนะฮะเพราะว่าค่าขนส่งก็แพงเหลือเกินนะฮะ
ครับ
ตอนนี้ที่เรา plan ที่ที่ที่ชลบุรีเนี่ยเรา plan ว่าจะทำผลิตที่นู่นนะฮะที่นู่นเนี่ยชลบุรีที่เราเช่าไว้เนี่ยโอ้ใหญ่กว่าที่นี่สิบกว่าเท่านะฮะ ประมาณสิบห้าเท่านะฮะ ที่ที่เช่าไว้แล้วนะครับ
ครับ
ก็ก็ plan ที่จะผลิตที่นู่นแล้วก็ตอนนู้นเนี่ยเรา plan ว่าที่เนี่ยมาประกอบจริงๆมันไม่คุ้มกับของเราเพราะมันเล็กเกินไปนะฮะเรา plan ที่เนี่ยจะเป็นโรงตัดเย็บในช่วงสั้นนะครับแล้วก็เดี๋ยวดูว่าสถานการณ์จะเป็นยังไง แต่เผอิญวันที่ได้พบท่านประวิตรท่านก็กรุณานะฮะและท่านก็บอกเราบอกว่าเนี่ยอยากให้ช่วยนะฮะเพราะว่า ปัญหาการจ้างงานเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญนะฮะและเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับความมั่นคงท่านก็ท่านก็กรุณานะฮะ
อืม ครับ
ตอนนั้นเราก็เรียกว่าหลังจากได้พบท่านคุยกับท่านเนี่ยเราเปลี่ยนแผนเลยนะฮะพี่
อืม
ตอนนี้เราลองเราเราเปลี่ยนแผนที่จะทำให้นี่เป็นโรงตัดเย็บเนี่ยเราเปลี่ยนจนถึงสิ้นปีนี้
ครับ
นะฮะเราก็เรียกว่าท่านขอมาเราก็ทำ
อืม
เราทำทันที
อืม
ตอนนี้โรงงานจะอยู่ในสภาพเดิมเนี่ยจนถึงสิ้นธันวานะฮะแล้วก็ถ้าเกิดมีอะไร
ก็เป็นความเปลี่ยนแปลงในเชิงบวกเลยนะครับเพราะว่าเดิมเนี่ยคุณสุเมธบอกถอดใจแล้วแล้วก็เฉพาะตัดเย็บหนังที่นี่แล้วก็เอาไปประกอบที่ชลบุรี
ค่ะ อืม อืม
แล้ววันพรุ่งนี้ครับมีข่าวที่ไม่น่าเชื่อเหมือนกันก็คือในส่วนของ สถานทูตอเมริกันเนี่ยเขาคงติดตามสถานการณ์เนี่ยแล้วก็คิดไม่ถึงอ่ะเอ้ยมันมีโรงงานในปัตตานีที่หนองจิกผลิตสินค้าผลิตเฟอร์นิเจอร์แล้วก็ส่งไปที่สหรัฐอเมริกา
อืม ค่ะ
แล้วก็เป็นโรงงานระดับโลกด้วยนะครับพรุ่งนี้เนี่ยทางทางสถานทูตเนี่ยเหมือนกับส่งเจ้าหน้าที่เนี่ยมาดูมาพูดคุยก็ไม่แน่ใจว่าอาจจะมีการสนับสนุนช่วยเหลืออะไรหรือไม่อย่างไรนะครับแต่ว่าก็เป็นเป็นอีก
อ๋อ
ความเคลื่อนไหวหนึ่งในพื้นที่
อืม ค่ะ แล้วก็น่าจะสร้างงานสร้างอาชีพให้กับหลายๆคนได้เพิ่มมากขึ้น ถ้ายิ่งมีเจ้าอื่นๆมาลงทุนเพิ่มเนี่ย ยิ่งเป็นโอกาสดีสำหรับพี่น้องในจังหวัดชายแดนใต้เลยนะคะ วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตาม สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ